ลงกับลงพูดดังหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วจะถามยังไงอะคะ
นะนิดเดียวนิดเดียว
นะคะ ค่ะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะเป็นไงบ้างคะเดอะเฟซช็อปวันนี้ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับงานนี้วันงานวันนี้
โอ้
อุ้ยแต่นี้ไม่เอาค่ะเอาออกไปเลยค่ะ
ครับรู้สึกรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่าอยู่กับคนไทยมานานมากแล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบขึ้นชื่อมากๆรู้สึกดีใจมากๆที่เขาได้เลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์เนาะแล้วก็จัดงานแบบยิ่งใหญ่มากนะครับผมแล้วก็มีช็อปเปิดใหม่ด้วยนะครับผมที่สยามด้วยรู้สึกดีใจมากแล้วก็แฟนๆให้การตอบรับแบบ
อืม ใช่ครับ
เยอะมากอบอุ่นมากๆนะครับผมแล้วก็ช่วยกันเชียร์กันเยอะมากเลย
อืมเหมือนกันเลยครับ
อย่างผลิตภัณฑ์ The Face Shop นะคะเคยเคยใช้ไหมคะ
โอ้ยต้องเคยใช้อยู่แล้วฮะ
เคยใช้แน่นอนครับโดยเฉพาะตัวที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
ที่จริงผมจะบอกว่าครอบครัวผมอะใช้
ใช่
The Face Shop อยู่
อื
<laughs> พี่สาวสองคนใช้
ม
The Face Shop อยู่ครับผมแล้วก็ตัวที่เราถือเป็นตัวตัว ด็อกเตอร์ Melber นะครับผมเป็นตัว Vita Eleven เป็น tone tone up ครีมนะครับผมที่ช่วยที่ช่วยปรับปรับหน้าให้สว่างมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ลบจุดรอยแดงรอยดำรอยแดงรอยดำนะครับผมและที่สำคัญก็คือคนที่แบบแพ้ง่ายหรืออะไรเนี่ยมันจะมีไม่มีความระคายระเคืองใบหน้าเลยครับ
อืม สว่างขึ้นครับแล้วก็ อืม ใช่ครับเรียกว่าไม่ไม่มีสารก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อใบหน้า
อย่างนู้นนี่เคยมีปัญหาเรื่องเรื่องแพ้ไหมเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลผิว
ใช่
อืม
หน้าอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ผมไม่ค่อยแพ้อะไรเท่าไหร่ครับแต่ก็ช่วงนี้ก็พยายามรักษาดูแลใบหน้าให้ดีที่สุดครับอืม
อืม มันตอบโจทย์การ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 ทำงานของเราไหมฮะสำหรับผลิตภัณฑ์
ครับก็ตอบโจทย์มากๆเลยครับ
ของเฟซช็อป
แน่นอน
โดยเฉพาะตัว ด็อกเตอร์ Belmers นะครับผมใช้ใช้ทุกคืนเลยครับ
อย่างโปรโมชั่นเขาก็เลิศใช่ไหมคะ The Face Shop
ใช่ครับ
โปรโมชั่นเยอะมากครับผม
อืมโดยเฉพาะตอนนี้ช็อปที่ช็อปที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งร้านเลยครับ
อ่ะให้ฝากเลยค่ะฝาก The Face Shop เลยค่ะ
ครับก็ขอฝาก
ครับผม
The Face Shop ไปด้วยนะครับก็ผมกับเฮียเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ <laughs> อยากให้ทุกคนสนับสนุนกันเยอะๆนะครับ
ครับผมก็ฝาก The Face Shop นะครับผมทุกสาขาเลยนะครับผมก็มีสาขาใหม่ที่เปิดมาตรงสยามนะครับผมเป็นเป็น standalone ที่แรกนะครับผมที่อื่นจะอยู่ในห้างหมดเลย
อืม
แปดสิบ กว่าสาขานี้ก็เป็นสาขาที่ แปดสิบเอ็ด ก็ฝากด้วยนะครับมีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์จาก Natural นะครับผมเป็นแบบธรรมชาติด้วยแล้วก็มีพวก clean beauty เยอะมากมายให้ลองใช้นะครับผม
อืม
ใช่แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่หนูบอกนะฮะฝาก ด็อกเตอร์ Member ด้วยนะครับผมอยากให้ลองได้ใช้กัน
ขอบคุณครับ
อ่ะสดๆร้อนๆเลยกับการเพิ่งขึ้น
จบมา
คอนเสิร์ตไป
ใช่สดๆร้อนๆเลยฮะ
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับมันความ
ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะอยากถามเหมือนกัน
รู้สึก
<laughs> อยากถามทุกคนเหมือนกันว่าเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกของเราที่ที่ได้ที่ได้ทำโชว์ออกไปเป็นยังไงบ้าง
โอ้ จริงๆเราเราทุกคนเต็มที่อยู่แล้วครับเรารู้สึกสนุกมากจริงๆไม่คิดเหมือนกันว่า จะมีคอนเสิร์ตนี้ด้วยแบบคนดูเยอะมากแล้วก็เป็นการรวมตัวที่แบบดูมันดิครบสิบสามคนจริงๆอะครับผมไม่ได้แค่มีจอร์จมาด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกมันเป็น full team ดูมันดิมากๆเลยใช่ต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆที่จากคอนเสิร์ตแล้วก็ลงทุนไปเยอะมาก
อืม
เยอะแบบเยอะมากๆจริงๆเราก็อยากทำให้แบบออกมาเต็มที่จริงๆหวังว่าทุกคนจะสนุก enjoy กับทุกโชว์ที่เราแบบนำเสนอกัน
อืมครับรู้สึกแบบจริงๆรู้สึกอบอุ่นด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เราดูมันดีก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบสิบสามคนแล้วก็มีพี่จอร์จด้วยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบนี้บ่อยๆครับแล้วแบบมาทำงานมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันใหญ่ๆแบบครั้งแบบนี้ครั้งแรกรู้สึกแบบ <laughs> ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับอืม
ผลที่มันออกมามันตรงกับความตั้งใจแรกเริ่มของเราไหมอะ
โอ้ดีรู้สึกว่าดีเกิน
จริงๆ feedback ดีเกิน
ดีเกินไปกว่าที่เราคิดด้วยครับ
ดีเกินไป <laughs> ดีกว่าที่คิดจริงๆอ่ะที่ผมโชว์กันอยู่ข้างหน้า คือเรายังไม่ได้รู้นะครับว่าเอฟเฟกต์หรือว่า visual อะไรอย่างเงี้ยใน background อะไรเงี้ย
เป็นยังไง
ยังไม่ได้รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแบบเต็ม เพราะว่าเขาก็กักในกับโชว์เต็ม
อืม
พอมานั่งดูแฮชแท็ก ดี เอ็ม ดี Land Concert ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยอ่ะสวยจริงๆอะไรเงี้ยเออเรา
สวยมาก
ใช่
อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะแบบ มีผิดพลาดบ้างอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่เรารู้สึกแบบภูมิใจตัวเองเหมือนกันภูมิใจในตัวทุกคนเหมือนกันครับผม
อืม
อืม
มีโอกาสได้ติดตามคอมเมนต์จากแฟนคลับไหมครับที่ได้ไปชมคอนเสิร์ตครั้งนี้
คอมเมนต์จากแฟนคลับ
เออ
อ๋อคอมเมนต์จากแฟนคลับ
เออเป็น
มีครับ <laughs> เข้าไปส่องใน แฮชแท็ก ดี เอ็ม ดี Land Concert ครับ ก็เข้าไปดูอยู่
อืม
ก็โหคืนนั้นก็คือเข้าไปดูแทบทั้งคืนเลยครับ
แล้วตื่นมาก็คือยังออกจากแฮชแท็กไม่ได้
ส่วนใหญ่
ใช่ครับ
แต่แต่ส่วนใหญ่เป็นคำชมนะว่าทำโชว์ออกมาดีมากอะไรเงี้ยเขาไม่คาดคิดว่าจะทำโชว์ออกมาดีขนาดนี้
อืม จริงๆก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันมากๆที่แบบ
อืม
เราก็ซ้อมกันมาค่อนข้างเป็นระยะเวลา
ใช่
อืม
พอสมควรเลยครับ แล้วแบบมันออกมาดีเกินกว่าที่เราคิดมากๆ แล้วก็ feedback ทุกคนดีมากๆเหมือนกันก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยครับที่แบบที่มาดูทั้งหน้างานแล้วก็ทางไลฟ์นะครับ รู้สึกว่าเหมือนเราได้กำลังใจ
อืม
จากที่เราซ้อมกันมาอย่าง พอสมควรหนักหน่วงเหมือนกัน
เออทุกคนแบบว่า support แบบ cheer up กันดีมาก
อืม
อืม
เออ
happy มากๆครับผมก็หวังว่าทุกคนก็
อืม
happy กับเรา
อืม
พูดอยากจัดอีกเหมือนกันนะ
อยากมีอ
จัดอีกแบบว่าคอนเสิร์ตเต็มตัวขอีงหนูไง
ก อยากมีเหมือนกัน
เบื้องหลังการทำโชว์เนี่ยยากยากยากเย็นเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะออกมาได้โชว์ได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้
อืมก็ซ้อมครับซ้อมซ้อมบ่อยมากๆเลยโดยเฉพาะช่วงที่ช่วงที่ใกล้ถึงวันแสดงครับก็ซ้อมทุกคืนเลย
อืม
อืมอย่างบางคืนก็ถึงประมาณเอ่อเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ปัญปัญหาของเรามันคือเรื่องอะไรเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องการ
เออ
entertain หรือว่าไง
ผมก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเต้นครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
เออ
แต่เรื่องร้องมีปัญหาไหม
ไม่เก่งอะไรเก่งจะตาย
ไม่เก่งไม่เก่ง
<laughs>
เท่จะตาย
เออ
ระหว่างสองคนใครเต้นเก่งกว่ากันนุนิว
เต้นเก่ง
ใครเต้นเก่งกว่ากันน่ะ
เต้น
ก็
ผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันนะ
เออไม่เก่งครับ
เป็นคนละแบบเออ
อืม
แต่แต่เฮียพารอดไหม
อะไรนะครับ
เฮียพารอดไหมกับการการโชว์ skill การเต้น
เฮียรอดครับเฮียรอดผมก็น่าจะรอดเหมือนกันครับ
อ่าติดใจไหมคะกับงาน fan meeting แบบใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่ชอบเลยครับรู้สึกแบบ
โอ้ยชอบนะ จริง
อยากมีอีกหลายๆครั้งเลย
จริงๆผมก็แอบสังเกตนะครับว่าเบื้องหลังการทำงาน production หรือว่าการ check sound หรือระบบเสียงทุกอย่างอะไรเงี้ยมันแบบเฮ้ยมันเจ๋งอะมันก็เป็นคือคือมันเป็นทีมของคอนเสิร์ตจริงๆอะไม่ว่าเอฟเฟกต์อะไรทุกอย่างที่เขาใช้อะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงพี่อันนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกสนุก
อืม
ถึงขั้นลงลงทุนศึกษาเบื้องหลังเลยเหรอ
ดีครับ
อ่ะเอาคำถามต่อไปเลยบอส
ครับ
ในที่ต่างประเทศจะมีบ้างไหมอ่ะ
ไปกับต่างประเทศ
fan meet ต่างประเทศจะมีบ้างไหม
ครับก็เดี๋ยวกำลังจะมีที่เกาหลีครับอีกไม่นานเราก็จะไปเกาหลีแล้วครับ
เร็วๆนี้ก็ยี่สิบหกครับผมยี่สิบหกแล้วก็มีบัตรออนไลน์แบบสตรีมมิ่งอยู่เหมือนกันครับผม
อืม
โอ้ยทุกคนจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
คือคือแผนเราแผนเรามีกี่กี่ประเทศที่จะต้องไปไปไปทัวร์ไปทัวร์ fan meet อ่ะ
มีกี่ประเทศ
อืม ตอนนี้ก็ตอนนี้มีเวียดเวียดนามด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีญี่ปุ่นด้วยครับ
เดี๋ยวฝนตกฝนตก
ครับผมตอนนี้ก็
สิ่ง สิ่งที่ต้องเตรียมไปคือเรื่องอะไรอ่ะภาษา เรื่องอะไรเออที่เราต้องเตรียมตัวไปในต่างประเทศอะค่ะ
ก็
ส่วนใหญ่น่าหลักๆน่าจะเป็นโชว์แหละครับผมก็
อืม
อยากมีโชว์พิเศษที่ไม่ที่มีอะไรพิเศษของแต่ละประเทศไปครับผม
อืมแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเราก็อยากจะศึกษาภาษาในประเทศที่เราจะไปครับ
อ่ะขอถามเรื่องรับงานหน่อยกันละกันคือมันมีกระแสข่าวมาว่าคู่เราเนี่ยรับงานต้องเป็นแบบ top spender เท่านั้น เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงกับข่าวนี้บ้าง
เพราะมันมีดราม่ามาตอนนั้นช่วงนั้นน่ะ
อืม
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ จริงๆเราก็มีการคุยกันนะคุยกันปรึกษากันอยู่แล้วครับแล้วก็จริงๆ จะเรียกว่ายังไงดีเราก็ไม่ได้อยากพลาดโอกาสในบางโอกาสครับแล้วก็แต่จริงๆช่วงนี้เราก็ปรึกษากันว่าเราอาจจะ มีการอืม
อาจจะคุยกันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะน้อยลงบ้างครับผมเพราะว่ามันก็มีหลายงานที่ติดต่อมา
อืม ใช่ครับแล้วก็จะเลือกเลือกรับให้มากขึ้น
ต้องเป็นงานแบบไหนที่เราจะเลือกรับอะคะ
อืม
ต้องเป็นงานประเภทไหนที่เราจะเลือกรับ
ไม่ต้อง ต่อไปจะต้องสกรีนงานมากขึ้นไหมพี่ถามงี้ดีกว่าว่าเออในการที่จะรับงานเกี่ยวกับ
จริง
top spender อะไรอย่างเงี้ยจะลดลงไหมหรือว่าอะไรไหมอะไรเงี้ย
ๆจริงๆ เราจริงๆเราสองคนไว้ไว้ใจพี่ออฟอยู่แล้วครับผมก็ให้พี่ออฟจัดการเลยเรา
อ่า
happy มากๆครับผม
อืม
อย่างที่บอกอย่างที่หนูบอกว่าเราก็ไม่อยากไม่อยากปิดโอกาสตัวเองเหมือนกันเขาเชื่อใจไว้ใจเราแปลว่าเขาต้องเห็นอะไรในตัวเราสักอย่าง
อืม
กระแสด้านลบอย่างเงี้ยเราเครียดกันไหมเอ่ย
เครียด
กระแสด้านลบอะเออเราแบบมีเครียดกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนอยไหม
เรา
ก็จริงๆเรารู้สึกว่า มีกระแสด้านบวกก็ต้องมีกระแสด้านลบอยู่แล้วครับจริงๆเราก็ เราก็ได้อ่านคอมเมนต์มาบ้างเหมือนกันครับแล้วก็จะนำคำติหรือว่าคำชมมาปรับปรุงอยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวก็อย่างที่หนูบอกแหละเราก็จะ คำติคำชมเราก็จะมาปรับปรุงแบบปรับปรุงตัวแล้วก็พัฒนาต่อไปครับผม
อืม
แต่บางคอมเมนต์เขาระบุว่าเหมือนกับว่าค่ายรับงานให้เรามากเกินไปจนเราสองคนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยไม่เหลือเวลาให้ได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงๆจริงๆเรามีเวลาพักผ่อนนะเห็นเห็นเราทำงานทุกวันแต่เราก็แบบถามว่ามีเวลาพักผ่อนน้อยไหมมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็ไม่ได้น้อยลงขนาดนั้นครับแต่เราก็แบ่ง manage พยายาม manage เวลาพักผ่อนให้เพียงพอครับผมใช่
อืม
อย่างนั้นเราดูแลตัวดูแลตัวเองยังไงทั้งที่ให้พร้อมในการทำงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
กิน
กินครับ
ไม่เป็นไรลูก
พูดดังขึ้น
พูดดังขึ้น
ครับก็กินครับแล้วก็ให้กำลังใจกับให้กำลังใจกันตลอดเลยอย่างกับเฮียอย่างเงี้ยก็ช่วงนี้ก็ <laughs> รู้สึกว่ากอดกันทุกวันเลย
ใช่ใช่ ใช่
อืม
มันมีปัญหาสุขภาพเข้ามาบ้างไหมคะ
อืมปัญหาสุขภาพ
มันยังครับยังไม่มีครับผมไม่ก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบเป็นห่วงเราสองคนเพราะว่าตอนนี้เราแบบยังไม่ได้มีปัญหาสุขภาพขนาดนั้น
อืม
happy ดีครับผม
อืม
เฮียชวนออกกำลังกายหรือยังนิว เฮียชวนไปออกกำลังกายหรือยัง
เรียนออกกำลังกายไหมคะ
ออกกำลังกายหรือยัง
เออเฮียชวนไปเอาไหม
ตอนนี้ก็ <laughs> ยังไม่ได้ออกเลยครับ
ออกกำลังกายอะครับ
เออออกกำลังกายเฮียมีโอกาสพาน้องไปออกกำลังกายบ้างยัง
ตอนนี้ ครับ
มีโอกาสชวนนุ่นนิวไปออกกำลังกายบ้างไหม
จริงๆอะอยากออกกำลังกายมากฮะตอนนี้ก็แบบว่าทำงานทุกวันเลยถ้ามีเวลาก็อยากโอ้ยอยากทำหลายอย่างมากออกกำลังกาย activity ต่างๆอะไรเงี้ยเยอะมาก
อืม
แต่ยืนยันว่าตอนนี้คือยังไม่มีผลกระทบต่อต่อสุขภาพร่างกายเนาะเรื่องการทำงานหนักของเราทั้งคู่
ยังไม่มี
อืม
อืม
มันมี limit ในการทำงานไหมคะ
limit ในการทำงาน
ลิมิต
เออว่าอาทิตย์นึง
หมายถึงร่างกายของเราอะครับหรือว่า
เออได้
อ่า
จริงๆมนุษย์คนเราเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งมันมี limit อยู่แล้วครับผมแต่เราก็ต้องแบบจัดสรรจัดสรรเวลาให้ดีแล้วก็การดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีหรือว่าอะไรเพราะว่าเราก็คุยกับพี่ออฟตลอดแล้วคุยกันตลอดว่า
เวลา
ถ้าไม่ไหวเราจะคุยกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากปิดโอกาสตัวเองอย่างที่บอกไปเราก็อยากทำให้มันเต็มที่ครับผม
อืม อืม
ก็
หนึ่งเดือนมีวันหยุดไหมคะ
ในเรื่องมีวันหยุดครับ
มีมี มีครับ
มีมีมี
หยุดกี่วันคะ
ได้หยุดอยู่
อืม
หยุดกี่วัน
หยุดกี่วันแล้วก็
วันสองสามสามวันสองวันสองวัน
สองวันสามวัน
ประมาณนั้น
พอไหมคะ
อะไรนะฮะ
พอไหมคะ
พอไหมพอครับผมพอ
อืม
ดูดูตอบให้เต็มเสียงนะคะ
แต่แต่จริงๆแต่จริงๆถึงเราทำงานทุกวันเราก็มีเวลาพักผ่อนระหว่างวันอยู่
ใช่ใช่
อืมอืม
อืม
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
พิเศษกันนะ
นะครับครับ